สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดู ต้นกล้วยไม้พันธุ์ ฟาเลนนะคะ ต้นช่วงนี้กล้วยไม้ พันธุ์ พันธุ์นี้ก็จะเริ่มแทงช่อดอกออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือช่อดอกของเขานะคะ นี่ต้นนี้ก็ มีช่อดอกยาว ยาวออกมาแล้ว ต้นนี้สมบูรณ์มากเลยค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นสีม่วง ช่อดอกยาวออกมาเหมือนกัน นี่นะคะนี่คือช่อดอกของเขา ต้นนี้ต้นนี้มีสองช่อเลย มี ตรงโน้นอันหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ด้วย ส่วนต้นนี้โหรากสมบูรณ์มากเลยค่ะเพื่อนๆดู รากสมบูรณ์แข็งแรงมากๆเลย แต่ว่ายังไม่มีดอกนะคะ นี่อันนี้ก็จะมีอยู่สองช่อเลย สองข้างเลยค่ะเพื่อนๆต้นนี้ที่ใบหักเพราะว่าร่วง <laughs> ร่วงจากขอบหน้าต่าง นี่ค่ะเพื่อนๆก็จะมีอยู่สองช่อฝั่งนี้ด้วยฝั่งนู้นด้วย ต้นนี้ก็จะเป็น สีม่วงอ่อน สีม่วงอ่อนนะคะ นี่ต้นนี้ก็ ก็เริ่มแทงช่อดอกออกมาเหมือนกันนะคะ ต้นสมบูรณ์มากเลยค่ะดูใบก่อน ใบอย่างใหญ่อะ ต้นนี้ สีม่วงสวยมาก ส่วนเจ้าต้นนี้จะเป็น สีชมพู สีสีชมพูขาวไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้ว ทางนี้สีม่วง นี่ต้นนี้ก็ต้นนี้จะออกดอกตลอดเวลา อย่างต้นอื่นๆเขาก็จะพักประมาณสักสองเดือน ต้นอื่นเขาจะพักสองเดือนเขาก็จะเริ่มออกดอกใหม่ แต่ต้นนี้ก็คือไม่มีพักอ่ะ ก็คือพอต้นเก่ากำลังจะหมดไปต้นใหม่ก็ พร้อมจะออกมาตลอดเวลาเลยสำหรับต้นนี้อันนี้ก็คือช่อดอกใหม่ที่เขาเพิ่งออกมา แล้วเขาก็มีช่อดอกเก่า ที่แทงช่อดอกใหม่ออกมาอีก เยอะแยะมากมายเลยสำหรับต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นต้นนี้จะเป็นสีขาวค่ะทุกคน ก็คือตอนนี้กล้วยไม้ของเรา ก็คือออกดอกเกือบทุกต้นนะคะเพื่อนๆ ยกเว้นต้นนี้ ต้นนี้ไม่ต้นนี้ยังไม่ดอกยังไม่ออก นอกนั้นก็ออกหมดเลย แต่ว่าเขาจะบานอีกทีก็น่าจะช่วงประมาณประมาณเดือนกุมภาปลายปลายกุมภา ประมาณนั้นนะคะ ก็จะเริ่มบานดอกแรกๆ นี่ก็คือต้นกล้วยไม้ของเราที่กำลังแทงช่อดอกนะคะ ส่วนต้นส่วนกล้วยไม้ต้นนี้ ใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ กล้วยไม้กล้วยไม้ต้นนี้เราได้รับมาตอนวันเกิด ซึ่งเป็นกล้วยไม้ที่ต้นสูงมากเลยเนี่ย ประมาณหกสิบเซนติเมตรได้ สวยมาก เพื่อนซื้อมาให้ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวเขาจะบอกมีอะไรบ้าง อันนี้คือกล้วยไม้พันธุ์อะไรเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพันธุ์อะไร นะคะ อันนี้ก็คือนำเข้านะคะสำหรับกล้วยไม้ต้นนี้ แต่นำเข้ามาจากที่ไหนนี่คือ ไม่ได้บอก แต่รู้อ่าเดี๋ยวไปดูข้างหลังอ่านี่ไง คำอวยพร อันนี้คือวิธีการดูแล ก็คือ ต้องมีแสง แล้วก็อุณหภูมิ ห้าถึงยี่สิบห้า องศา การรดน้ำก็คือ เอ่ออาทิตย์ละครั้ง แล้วก็วิธีการรดน้ำก็คือ เอากระถางลงไปจุ่มในน้ำ แล้วก็ยกขึ้น ใส่อาหารสำหรับกล้วยไม้ เดือนละครั้ง แล้วก็ห้ามรับประทาน <laughs> นี่นะคะ ก็คือ ต้องต้องตั้งในอยู่ในที่ที่มีแสงแดด แสงส่องถึง เนี่ยริมหน้าต่างเนี่ยเหมาะที่สุดละ วิธีการดูแลง่ายๆ แต่ว่าเราจะสามารถ เราจะสามารถเอ่อดูแลเขาจน เขาจะสามารถอยู่กับเราได้ตลอดไปไหม เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เพราะว่ากล้วยไม้พันธุ์นี้ ไม่เคยเลี้ยงเลย ต้นใหญ่ๆแบบนี้ไม่เคยเลี้ยงเลย สวยงามมากๆค่ะ แต่ชื่อพันธุ์ไม่รู้เหมือนกัน ว่าชื่ออะไร ต้องไปหาดูในอินเทอร์เน็ต ก็คือใหญ่มาก สูงมาก กล้วยไม้พันธุ์นี้เขาน่าจะสามารถขยายพันธุ์ด้วยการแตกกอนะคะ เนี่ยเริ่มมีกอใหม่ขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็คือดอกของเขาที่ร่วง ตอนตอนที่มาวันแรกก็ยังไม่ร่วงนะคะเพื่อนๆ พออยู่ไปประมาณ สามสี่ วันก็ ดอกเริ่มร่วงละ สวยมาก กล้วยไม้พันธุ์นี้จะแพงมากด้วย ถ้าซื้อเองคงไม่กล้าซื้อนะคะ ไม่ใช่ว่าเสียดายตังอะไรนะ แต่กลัวกลัวเขาอยู่ได้ไม่นานแล้วมันจะไม่คุ้มกับเงินที่เราจ่ายไปอะ แต่ถ้าซื้อมาแล้ว เราสามารถอยู่ได้นานเป็นหลายๆปี เหมือนกล้วยไม้พันธุ์นี้ เนี่ยกล้วยไม้พันธุ์นี้จะอยู่กับเรามาเกือบสิบปีแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ก็จะคุ้มอยู่ แต่ถ้าซื้อมาแล้วอยู่ได้ไม่นานก็ตายนี่ก็เสียดายตังค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นอีกทีนะคะ ว่าเราจะสามารถ take care กล้วยไม้พันธุ์นี้ไว้ได้นานแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ากล้วยไม้พันธุ์ฟาเลนของเราเริ่มบานเอ่อเมื่อไหร่ เริ่มบานแบบเต็มที่เมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะมา ลงคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ